ครับ
มันโดนแล้ว
น่าบอก
หม่ำไหม หม่ำมายายยายหม่ำยายยายหม่ำ
ไอเดีย
ทำยังไงเอาเลย
จ้าไหม จ้าไหม หมู่บ้านเลยค่ะคนนี้หมู่บ้าน
เวลาแล้วหนูชาร์จแบตก่อนนะคะแป๊บนึง
หูจักว่าจ้านี่สิได้กินนมกันเลยจ้าแห้ง
หนูชาร์จแบตก่อนนะคะ จ้า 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 นางผู้นางหัวโตยาง นางผู้นาง
พี่ผู้นางหัวโต
ผู้นางหัวโต
บังคับความได้ไหม
พี่ผู้นางหัวโต
ย่าใจสปอร์ต คุณย่าแตนใจสปอร์ตค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
นอนกินดีๆเลยต่อคุณเพชร
ผมคือข่อยได้
ดิ้ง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 ต้อง
ไปให้อาร์ตไปให้อาร์นะ ไปให้อาร์ต
น้ำย่อยใส่ น้ำย่อยใส่ขา
ให้อาร์ตนะ ไปให้อาร์ต
นี่นอนที่หลังสุดเลย ส่งจะว่ามันขึ้นเห็นเลยนะส่งพอกับแม่แล้วไหม
ต้องมาที่เงี้ยในไก่
ค่ะ ส่งพอกับแม่แล้ว
ไม่แยกเลี้ยวขวาเนี่ย
ผู้ดีรับก่อนเลย
เลี้ยวขวาลงมานี่เลย ไม่กว่าไปโกง แล้วก็มา มันจะมีป่ายหาอะไรมากเป็นทางนู้นแต่มาก่อนแบบ เขาจะไปเขา
เจ้าไปงานแต่ละงานจะโมง
เฮ้ยอะไรลูกไปอะไรโอ้จิ๊บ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 อะไรคะอะไรคะจิ๊บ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  อะไรจิ๊บจิ๊บ หาอะไรจิ๊บจิ๊บ
แต่ว่าอยาก แปลผู้จุดให้
ไปเอามาเร็ว อยู่เจ้าของ เสือไหมยังวะ ไปมาให้เอาเสือไหมเดี๋ยวเขาไปทำพ่อ
น้องเพชรเบา น้องเพชร อาจเลยฟังนะว่ากรรมการกรรมการกรรมการ อยากเบ้า เอาเบ้าลูกหลานเบ้าเบ้าเบ้าให้ย่าฟัง
ไปสีสู่วัน
อันนั้นก็ขึ้นมาเนี่ยเอ้า โอ้สิฟังทางไหนน้องข่อยมาเนี่ย
นี่เนาะ
เด็กหน่อยมันจะได้ จากว่าเฮา
เอาจุ๊บค่ะ
อยู่ในพื้นที่เขามี
เอาก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนลูกจุ๊บก่อน
มัน
เออเออเออ
จ้า โอ้จ้า
ขอบคุณค่ะ